โมเม ธนัชชาสุขสด ทะยานสู่ไมล์สโตนใหม่ในซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก รับบอลครบ ห้าร้อย ครั้ง แก๊ง Trio นำ HiPass ขึ้นแท่นทีมแถวหน้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ของ Korea Expressway HiPass เปิดฉากร้อนแรงเกินคาด หลังทีมไล่เก็บชัยชนะ แปด นัดติด แบบไม่ปล่อยโอกาสให้คู่แข่งลุ้นแต้มสำคัญตั้งแต่ต้นฤดูกาล กระแสฟอร์มแรงนี้ทำให้ HiPass ขึ้นมายึดอันดับ หนึ่ง สอง ของตาราง สลับกับ Hyundai อี เอ็น ซี และ Pink Spiders ตลอดช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน แรงขับเคลื่อนสำคัญมาจากการพัฒนาฟอร์มของธนชาสุขสด ผู้เล่นโควต้าเอเชียจากไทย ที่ยกระดับผลงานทั้งเกมรุกและเกมรับอย่างต่อเนื่อง เธอไม่เพียงทำแต้มได้คงเส้นคงวา แต่กลายเป็นแกนหลักในระบบรับบอลของทีม
สามสาว Trio โมเม โมมา คังโซวี ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่สุดของ HiPass ในฤดูกาลนี้ ทั้ง สาม คนเล่นด้วยเคมีที่ลงตัว จนกลายเป็นหัวใจของระบบทีม ตั้งแต่การรับบอลแรกที่นิ่ง การสร้างมุมโจมตีที่หลากหลาย ไปจนถึงการปิดแต้มที่เฉียบคม รายงานจากสื่อท้องถิ่นและเสียงเชียร์ในสนามคิมชอน ต่างสะท้อนตรงกันว่า ปีนี้ HiPass ชนะเพราะ สาม ตัวหลักเข้าฝักพร้อมกัน โดยเฉพาะเกมถล่ม ไอ บี เค สามศูนย์ ที่กลายเป็นตัวอย่างความสมบูรณ์แบบของระบบรุกรับ โมมาเป็นเครื่องจักรทำแต้ม กดไป สิบเจ็ด คะแนนด้วยการโจมตีดุดันและแม่นยำจนคู่แข่งต้องถอยตั้งแต่ต้นเกม ส่วนคังโซฮีรับบทผู้นำเกมเต็มตัว คุมสมดุลทั้งรุกและรับ พร้อมเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเข้าทำได้ง่ายขึ้น ส่วนโมเมธนัชชาเล่นได้เฉียบที่สุดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล เคลื่อนที่ฉับไวหาช่องเข้าทำเก่ง และปิดแต้มยากๆได้หลายครั้ง จนแฟนไทยและแฟนเกาหลีต่างยกให้เป็นฟอร์มระดับสตาร์ลีก
เกมของ HiPass ไหลลื่นตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะเซตเตอร์คุมจังหวะเนียน กระจายบอลหลอกแนวรับคู่แข่งจนจับทางแทบไม่ได้ มุนจองวอน ลิเบโรของทีม อยู่ในฟอร์มมั่นคง รับบอลแรกแม่นยำ และต่อบอลให้ Trio เข้าทำได้ง่าย ระบบบล็อกทำงานเหนือกว่า เกมเสิร์ฟก็กดดันคู่แข่งต่อเนื่อง จน ไอ บี เค ต้องเสียสมาธิ ข้อผิดพลาดสะสมถึง สิบเจ็ด ครั้ง เปิดทางให้ HiPass คุมเกมตั้งแต่เซตแรก และไม่เสียจังหวะตลอดทั้งแมตช์ทำให้ทีมเดินหน้าคว้าชัย แปด นัดรวด สร้างกระแสว่าเป็นฤดูกาลที่ทีมแข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปี วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในเกมพบ ไอ บี เค ธนัชชาสร้างไมล์สโตนอีกหนึ่งก้าวสำคัญในวีลีก กลายเป็นผู้เล่นคนที่ หกสิบ ของลีก ที่ทำสถิติรับบอลถูกต้องครบ ห้าร้อย ครั้ง ตามประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสร Korea Expressway Corporation เบอร์ ยี่สิบหก ของ HiPass ทำสถิตินี้ได้ในแมตช์ดังกล่าว แฟน HiPass ยืนยันตรงกันว่า โมเมไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นเสริม แต่กลายเป็นเสาหลักของเกมรับ
สื่อเกาหลีเรียกเธอว่า Two Face Fighter หรือนักสู้สองหน้า เพราะนอกจากทำแต้มได้แล้ว เธอยังมีเกมรับที่แข็งแกร่งมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในแมตช์กับ Hyundai Construction ทำ สิบสอง คะแนน รับบอลไป สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของทั้งทีม พร้อมประสิทธิภาพการรับบอล ห้าสิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยลดภาระของทางโซวี และทำให้ทีมควบคุมเกมรับมั่นคง ตลอด แปด เกมแรกของฤดูกาลธนชาญทำไป หนึ่งร้อยสิบห้า คะแนน ครองอันดับ แปด ของลีก มีอัตราความสำเร็จในการรุก สามสิบเก้าจุด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์รับบอลมากที่สุดในทีม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง และมีส่วนแบ่งการรับบอลรวมทั้งฤดูกาล ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์พัฒนาการจากผู้เล่นที่เคยรับบอลไม่นิ่งเมื่อ สอง ปีก่อน กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นโควต้าเอเชียที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้
ในช่วงธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ถึงมกราคม สองพันยี่สิบหก HiPass ยังคงอยู่ในกลุ่มท็อป สาม ของลีก แข่งขันสูสีทั้งกับ Hyundai E N C Pink Spiders และ Hillstate ทีมชนะมากกว่าครึ่งตั้งแต่ต้นครึ่งฤดูกาล และเป็นทีมที่เสียเซตน้อยที่สุดใน สิบ นัดแรก แสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวา และความแข็งแกร่งต่อเนื่อง โมเมกำลังเข้าสู่ช่วงที่นิ่งที่สุด เล่นเพื่อทีมมากที่สุด และมีสถิติชัดเจนที่สุดในอาชีพ Trio โมเม โมมา คังโซฮี กลายเป็นหัวใจสำคัญที่กำหนดชะตาของ HiPass สถิติรับบอลครบ ห้าร้อย ครั้ง สะท้อนว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นเสริม แต่กลายเป็นผู้เล่นหลักเต็มตัว หาก HiPass รักษาฟอร์มนี้ต่อไป ทีมมีโอกาสลุ้นเข้าเพลย์ออฟในตำแหน่งหัวตาราง และอาจก้าวไปถึงการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว